เมื่อวันที่ 26 สิงหาคม 2565 ณ ห้องประชุมวรรณกลาง มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตมหาสารคาม จัดโครงการจัดทำแผนยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตมหาสารคาม พ.ศ. 2566 ถึง 2570 โดยมีนายกอบกิจ ธรรมานุชิต รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ ประจำวิทยาเขตมหาสารคามเป็นประธานเปิดโครงการ มีรองศาสตราจารย์ ดร.ฉวีวรรณ ศรีสม ผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายแผนและพัฒนากล่าวรายงานวัตถุประสงค์ ด้วยในปัจจุบันมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตมหาสารคาม ใช้แผนยุทธศาสตร์ พ.ศ. 2561 ถึง 2565 ซึ่งจะสิ้นสุดในปี พ.ศ. 2565 จึงมีความจำเป็นที่จะต้องระดมความคิดหน่วยงานทั้งภายในและภายนอก เพื่อกำหนดทิศทางของหน่วยงาน และตอบสนองต่อกระแสความเปลี่ยนแปลงในปัจจุบัน มาใช้ประกอบการจัดทำยุทธศาสตร์ฉบับใหม่ พ.ศ. 2566 ถึง 2570 เพื่อนำไปใช้เป็นแผนแม่บทสำหรับกำหนดกรอบแนวทางในการจัดทำแผนปฏิบัติราชการประจำปีของหน่วยงาน และเป็นกรอบแนวทางในการจัดทำคำของงบประมาณ